สวัสดีครับวันนี้ก็มาอัปเดตนะครับ แปลงข้าวโพดนะครับ 789พื้นที่ประมาณ3ไร่ครับ หลังจากที่ ใส่ปุ๋ยฉีดยานะครับ ตอนนี้ข้าวโพดก็ เริ่มแล้วนะครับ กำลังถอกเลยนะครับ รอบนี้นะเป็นข้าวโพด นอกน้ำนะครับ ก็เลยสภาพบ่ปานใดบ่เต็มร้อยนะครับ บงกระเจาะนะครับ ยากระสีดไปอยู่ดอก มันนอกน้ำนะครับนี่ ก็เลยแค่แกน บ่เต็มร้อยแห้ง มันเป็นเสียดาย ถ้ามันได้มันคือสิไข่อยู่นะครับ น้ำต้นก็จะขึ้นเด้มันก็ขึ้นบ่ได้ น่าสิได้ปลูกอีกประมาณ2รอบครับ มันน่าจะเกินนี้ดอกคิดว่า กกยางก็สิใหญ่แล้วล่ะก็สิพอคือกัน แป้งนี้เพิ่งฉีดนอนไปนะครับ ฉีดนอนกับฉีดปุ๋ยไป เมื่อวานเมื่อก่อนนี่แหละ ฉีดปุ๋ยทางใบให้เพิ่นนะครับลองเบิ่งเพราะว่า ข้าวโพดมันต้นน้อยแห้ง มันหยันบ่ได้ แล้วมันแขะแห้งพุ่น ไผเห็นก็ว่า ไถหิมเถาะนะครับมันเฮ็ดจั่งใดมันได้ลงทุนไปแล้ว ถ้ามันสิไปไถถิ่มมันก็สิเป็นรูปเลยนะครับ ก็เลยลองเสี่ยงเบิ่งว่า เอาจักหน่อยนะครับ มันสิเป็นจั่งใดล่ะ มันสิได้ทุนเลยสิรูปเลย กำลัง ออกดอกหัวนะครับนี่แล้วก็ใส่ฟักนะครับ ฟักก็สิใหญ่หรือบ่บุนี่นะครับต้นบ่ค่อยสมบูรณ์ คันต้นบ่สมบูรณ์มีผลต่อหลายๆอย่างตัวอย่างที่เห็นครับนี่ตายครับ ตอนเกิดมาใหม่งามขนาดนี้นี่ แต่ว่าช่วง หลังจากที่เกิดมาแล้วครับมันฝนตกชุก ตกอีหลีอีหลอตกจน ยอมครับ จนข้าวโพดบ่ได้ขึ้นพุ่นละวะจักตกส่ำใดล่ะ แต่คันคือเขาว่านะครับเนาะ เขาว่าไอ้ 789 นี่ ต้นน้อยก็ฝักน้อยนะครับ บ่มีฝักเลยเด้ ก็เลยลองเสี่ยงเบิ่งนะครับ นี่เพียงแอวนี่ ลองเสี่ยงเบิ่งว่ามันสิได้หรือบ่ได้ เพราะว่าสิเฮ็ดข้าวโพดหลังนานะครับนี่ หลังนาที่สิมาถึงนี่ เตรียมไว้เจ็ดถุงครับ จักสิพอหรือบ่ แปลงข้างเป็นสวนพริกครับนี่ ของป้า สวนพริก สวนแตงโมนะครับ เพิ่นก็ว่าให้ปลูกนำอยู่ดอก ปลูกหมู่นำกันติ เพิ่นว่า แต่ว่านะครับ มันก็คือจั่งว่านั่นแหละ คนเฮามันถนัดคนละอย่าง แนวใดมันง่าย เฮาก็เฮ็ดเอาแนวนั้นนะครับ ตอนแรกว่าสิปลูกอยู่ ซื้อผ้ามาสอไม้แฮงเลยครับ ไปมาบ่ปลูกดอกว่าซั่น สิได้ไปซื้อในข้าวโพดที่บาดนี้มาปลูกแทนนะครับ ข้าวโพดนี่บ่ คันมันบ่ ฝนบ่แฮง ฝนบ่ตกดูนี่ ผมว่าโอเคอยู่เด้ แนวมันเฮ็ดได้หลายเทื่อเนาะ สองเทื่อปีหนึ่ง ก็แล้วแต่คนครับ แล้วแต่คนมักคือว่าน่ะ คนเฮามันมักบ่คือกันเนาะ เฮาก็เฮ็ดหาแนวมันง่ายของเจ้าของ ก็บ่แม่นว่าแล่นไปนำเขาซุอย่างนะครับ เฮาก็ลองเฮ็ดเบิ่ง อันใดเฮาเฮ็ดได้ เฮาคิดว่าเฮ็ดแล้วมันคุ้มค่า มันพออยู่ มันพอมีพอใช้ ก็เฮ็ดอันนั้นนะครับ บ่แม่นว่าเขาพาไปปลูกนั่นปลูกนี่ ไปนำเขาเลยนะครับ หรือแม้แต่ปลูกมัน เฮาก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนเด้ครับ นี่คือมันอยู่ไฮ่นี่นะครับ ก็แนมไปพุ้นละ ไกลเติบนะครับ มันเน่าครับ เฮาต้องมีการปรับเปลี่ยนเด้ บ่แม่นว่าสิปลูกมัน สิดึงดันปลูกมันอยู่หั่นนะครับ เฮาต้องมีการปรับเปลี่ยน เพื่อหยัง อ้าว เพื่อให้มันได้เงินหลายขึ้นนะครับ หรือให้ได้เงินดี บ่แม่นว่ามันเน่า ขุดมาแล้วได้ไร่ละ 5,000 มันสิได้หยังแม่นบ่ครับ เฮ็ดหมดปี 5,000 นี่บ่ได้หักต้นทุนกำไรเด้ บ่แม่นว่าหักมาหมดแล้ว 5,000 นี่ยังรวมทุนอยู่ รวมค่าจ้างพร้อม รวมค่าไปตากไปสี โอ้ นะครับ มันก็หลายๆอย่างนะครับ ฉะนั้นแล้ว เราก็ต้องเบิ่งให้ดีนะครับ ว่าอันใดที่มัน สิเฮ็ดให้เราได้ ที่เราพอมีกินมีใช้นะครับ เราก็เลือกเบิ่ง เพราะมันบ่ได้ง่ายนะครับ ในการใช้ชีวิตในการเป็นผู้ใหญ่ครับ มันมีรสชาติตั่วเขาว่า คันแม่นมันทุกข์รสชาติมันก็เป็นขมขม คันมีความสุขรสชาติมันก็หวานครับ นี่คือรสชาติของการเป็นผู้ใหญ่ สำหรับคลิปนี้ก็ สิฝากไว้เท่านี้ครับมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับว่ามันกำลัง ออกดอกหัวนะครับนี่ กำลังใส่ฟักเลยนะครับ ปลูก14สิงหาคมนะครับ งอก17สิงหานะครับ17ตุลานี่ก็ครบ2เดือนนะครับ นับมืองอกนะครับ ก็อีกประมาณ อาทิตย์หนึ่งครับสิครบ2เดือนนะครับ จะได้ก็ฝากติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งว่านะครับข้าวโพดนอกน้ำนะครับ มันสิได้เงินหลายปานใดในพื้นที่3ไร่นะครับในร่องยาง สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ